รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธา นี่คือทางสร้างธรรมซึ้งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการลูกของพ่อต้องพอเพียง
ไว้ว่าลูกของพ่อต้องพอเพียง
ผมณภัทรแสงหงหรือตอง F10 ครับ
ก็เท่าที่มีจะมากจะน้อยสักเท่าไหร่
วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับที่ผมและน้องๆนะครับอยู่ที่บ้านห้วยดอกเข็ม
จะสุขจะทุกข์มันก็อยู่ที่หัวใจถ้าล้มก็ลุก
เราไปดูกันซิว่าวันนี้นะครับเราจะเริ่มวิถีแบบพอเพียงกันยังไง เราไปติดตามชมกันเลยครับ
ใหม่ อีกครั้ง
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย
ไหนจะทำอะไรไม่สำคัญ
บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
กันจะอยู่ตรงนี้ที่หัวใจ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ภาษาจะต่างราคาไม่สำคัญสักเท่าไหร่ แต่เราต้องใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ถ้าที่นี้เป็นที่เดียวที่มีลมหนาว
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาปลุกเด็กๆกันครับ มา น้องฝน น้องน้อยนา ตื่นได้แล้วครับ เช้าแล้ว เมื่อคืนนอนกี่โมงกันเนี่ย
3 ทุ่มค่ะ
หนาวไหม
ไม่หนาว
ไปงั้นลุกเลยดีกว่า
มีเพียงหนึ่งเรา กับสายลมหนาว มีเพียงหนึ่งเรา กับสายลมหนาว มีเพียงหนึ่ง เรา
หลับกัน3 ทุ่มครึ่งจริงๆหรือเปล่า <laughs> ต้องถามแม่นะเนี่ยว่าหลับ3 ทุ่มครึ่งจริงๆหรือเปล่าอ๋อเก็บผักบุ้งทุกวันเหรอครับ ไม่เก็บทุกวัน
บ่เก็บทุกวัน
ถ้าอยากได้ ถ้าอยากวันไหนอยากมาเก็บมาผัดมาทำอาหารก็
วันไหนอยากจะแกงก็มาเก็บ
อ๋อ
ต้องไปเรียนแบบแม่ล่ะ
แต่ดูเนี่ย มะละกอที่นี่มันพันเลยไหมมันกลมอ่ะมันไม่เป็นแบบ
มันมีหลายพัน
อ๋อมีหลายพัน
มันมีหลายพันเลย
เก็บไปเลย
ถ้าที่นี้เป็นที่เดียวที่มีดวง
ก็เรียกว่าผักบุ้งนาเหรอครับ
ผักบุ้งนา เขาก็เก็บมันเนาะ
ถ้าที่นี้เป็นที่เดียวที่มีดวงจันทร์ นอกจากนี้ไม่มีใคร
เขาก็ไม่ได้ค่อยสนใจมา
ไม่ได้สนใจนะ
ซื้อกินเอาง่ายกว่าใช่ไหมฮะเขาคงจะคิดอย่างนั้นแหละครับ
นี้เป็นที่เดียวที่มีเธอ
อยู่กับธรรมชาติเนี้ย เราอยู่กับธรรมชาติเรา พึ่งพาอาศัยกับธรรมชาติและซึ่งกันและกันนี่ผมว่า มันโอเคนะ
แต่นะ
โอ้ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์นะแม่ดูดิ โอ้โห
เนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ
สารเคมีก็ไม่ได้ใส่ เม็ดใหญ่มากครับ
ถ้าที่นี้เป็นที่เดียวที่มีลมหนาว
นี่เรากลับไปทำกับข้าวใช่ไหมครับเนี่ย
ถ้าที่นี้เป็นที่เดียวที่มีต้นไม้และลำธารน้ำใส
สวัสดีครับ
นี้ไม่มีใคร
โอ้ เฮ้ย <laughs>
กับสายลมหนาว
ห้องครัวนะครับแม่
ครัวอยู่ ข้างหลังบ้าน
อ๋อ หลังบ้าน เข้าไปทำมากับข้าวกันเนาะ
หนาว มีเพียงหนึ่ง เรา
ก็ท่องเอาไว้ว่าลูกของพ่อต้องพอเพียง ก็เท่าจะมีจะมากจะน้อยสักเท่าไหร
สระไหนครับแม่เนี่ยปลาตัวนี้
จะสุขจะทุกข์
ซื้อมาจาก
อ๋อไปซื้อมา
ตลาด
ตลาด
พี่สาวซื้อมาแต่ว่า
แต่สังเกตดูนะครับมีดเขาเนี่ยจะเป็นมันไม่ใช่มีดอิโต้นะ มันจะเป็นเหมือนมีดพระ แต่อันนี้ผมว่าจะมีความผิวอ่ะ ดูท่วงท่าแม่สิฟัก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 
ชีวิตยังพอเพียง ความไม่คุ้นเคยจะเปิดจะเผยให้เราได้รู้และเข้าใจ ได้รับและได้ให้ไป ก็จำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง ไม่อยากให้คิดว่าเราแตกต่างกันเท่าไรแค่ลองได้พูดแค่ลองมาคุยด้วยหัว
หนูทำไม่ค่อย หนูใส่กะปิด้วย
ใส่กะปิด้วยแล้วก็ เอาผักมาใส่
ผักใส่ก่อนนะ
ผักใส่
พอเพียง ความไม่คุ้นเคย
ใส่เลย เต็กลงดูอ๋อทับที
ไม่ทุบก่อนนะคะมันจะได้
บดมันจะเละเองแล้วเขาตักอ๋อ
เดี๋ยวมันเละเอง
ได้ให้ไป ก็จำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง ไม่อยากให้คิดว่าเราแตกต่างกันเท่าไรแค่ลองได้พูดแค่ลองมาคุยด้วยหัวใจจะเกิดเป็นรักและสามัคคีอย่างที่พ่อท่านตั้งใจ ให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าที่มีหมอกหนาๆอากาศเย็นๆน่าอยู่ใช่ไหมล่ะครับ เอาเป็นว่านะครับช่วงนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมวิธีการทำไม้กวาดดอกแก้วนะครับซึ่งเป็นอาชีพเสริมนะครับในการส่งเสริมรายได้ของชุมชนที่นี่นะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ก็ท่องเอาไว้ว่าลูกของพ่อต้องพอเพียงก็เท่าที่มีจะมากจะน้อยสักเท่า
สวัสดีเจ้าข้าเจ้าจื่อวันนาอาคณิตเจ้า อยู่บ้านห้วยดอกเข็ม ตำบลดงสุวรรณ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ตีมาวันนี้ก็คืออย่ามาแนะนำการทำไม้กวาดดอกแก้ว วัตถุดิบก็มีกงแล้วก็มีไหล แล้วก็มี ไม้ไผ่เจ้า วิธีการทำก็คือมาคัดกงแล้วก็มาเข้าลูกเสร็จเขาก็เอามาปั้นกับเส้นด้าย แล้วก็ ปั้นกับเส้นด้ายก็มาเสียบกับลวด เสียบกับลวดก็ใจไม้ด้ามเข้า แทงเข้าไปฝั่งกลางเกิงลูก ตีเป็นแผงนั่นละเขาก็เอามารัดคอ เสร็จเขาก็ปาดปาดแล้วเขาก็ทักลวดลาย โดยด้ายไนล่อน ดีใจเจ้าตีเบิ่นยังอยากจะ ทำอยู่ตรงนี้คือเป็นของ เศรษฐกิจพอเพียงแบบช่วยเหลือครอบครัวนะเจ้า
รู้สึกดีค่ะ ได้มาทำไม้กวาด แล้วก็มีไม้กวาดหลากหลาย ได้รู้จักวิธีการทำแล้วก็ได้รู้ว่า การเป็นอยู่อยู่ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็อยู่ที่นี่ได้2 วันแล้วก็เหลืออีก 3 วัน หนูก็จะ ศึกษาไปเรื่อยๆว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง อย่างการทำไม้กวาด ถ้าที่บ้านหนูมีดอกไม้กวาดค่ะ แต่หนูยังทำไม่เป็นก็จะมาศึกษาที่นี่ แล้วก็ นำไปทำจะได้นำไม้กวาดเนี่ยไปกวาดบ้านค่ะ
เป็นรักและสามัคคีอย่างที่พ่อท่านตั้งใจ ให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อย่างพอเพียง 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 ให้ใช้ชีวิตที่พอบอก อย่างพอเพียง
ยกสองตัวนี้ปั๊บ หมุนออก
เชี่ยวชาญแล้วใช่ไหม
ไปเลย แล้วก็หมุนอีกเลยครับ
หาง่ายนะ
ไหลหาง่ายปลูกเองเจ้า
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
พันไปเลย
พันไปเลยทีนี้
หกหลอก
ส่งไปในลายดึงลงก็ได้
ไหมครับ
นี่ตัวนึง
เราสองสามอันก่อน ไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้ ไม่ไผ่ ไม่ไผ่ ไม่ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้
โง่ค่ะ
โง่โง่โง่คืออะไรอะโง่
โง่คล้ายกับตะกร้าค่ะ แต่ว่ามันมีสะพาย
อ๋อนี่สะพายหลังเหรอ
สะพายหลังค่ะ
ก็ได้ ไม่ไผ่ ไม่ไผ่ ไม่ไผ่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด เอามาพาดง่ายๆก็ได้ครับผมไม่ไผ่ ไม่ไผ่ นี่ก็เป็นเพลงประโยชน์ของไม้ไผ่นะครับผม
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ ในความรัก อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง ในคุณค่า สู่การพึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
ในช่วงนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูดนตรีพื้นบ้านนะครับสล้อซอซึงนะครับ ริมสวนจะมีความสนุกขนาดไหนเราไปชมกันเลยครับ
แต่ก่อนแต่คนเฒ่าคนแก่นี่เพิ่นจะเล่นแค่ ชึงยะคุยยะสีตะล่อยะ แล้วมันเดียวนี่เป็นห้องว่าประยุกต์ก็เอามาประยุกต์ขึ้นมามันน้อย ส่วนใหญ่นี่ก็จะเล่นเพลงไทยเดิมเพลง
เพลงพม่า
เพราะว่าลำขวัญ
พม่าลำขวาน
ขอให้น้องๆ ถ้าว่าอยากจะได้ความรู้ อย่างให้หมู่ป่อเขานี่ ไปสอนกับหมอห่วงวิชานะครับ สอนได้ คือมา หมูนี้ก็เล่นกีตาร์เป็นก็ถ้าเล่น
แต่อยากให้อนุรักษ์ไว้เนาะของ
มันรักไปถ้าเกิดว่าหมูป่อเขานี่
ประเพณีเดิม
มันล้มหลายตายจากไปกะ
อันนี้มันภูมิปัญญาชาวบ้านเราสร้างขึ้นมาเราบัดนี้ได้สื่อไหนมา
หมูนี่ก็เยอะดิ
สร้างเอง
มาช่วยกันอนุรักษ์ไว้
หนูได้รู้จักเครื่องดนตรีของภาคเหนือค่ะ และได้รู้วิธีการเล่นหรือการละเล่นของภาคเหนือค่ะ ซึ่งแล้วก็ได้รู้จักเครื่องดนตรีแล้วก็ได้ฝึกเล่นเครื่องดนตรีค่ะหนูเล่น เซิร์ฟค่ะ
หนูอยากตีลุงร้องได้ไหมอะ
<laughs> คล้ายๆพิณค่ะแต่มีสี่สายเล่นคล้ายๆคอร์ดเหมือนกันกับกีตาร์เล่นเหมือนกันกับกีตาร์ค่ะ
วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ โดยเฉพาะ ฉิ่งค่ะ วันนี้ก็ได้ตีฉิ่งดูนะคะ มัน ก็เล่นแล้วดีค่ะ มีความสุขดีค่ะ ฉิ่งเนี่ยหนูเล็งไว้แล้วค่ะ ทีแรกหนูอยากรู้ว่าเล่นยังไง ตียังไงค่ะ ประทับใจมากค่ะ มันเล่นไม่ยากค่ะ ชิงฉับ ชิงชิงฉับ ชิงฉับ ชิงชิงฉับค่ะ
แสงนวลส่อง ละอองเหนือไกล เคล้าไอแดดระยับวับวาว
ต่ำๆก็ได้
ย่ำเดินทางมุ่งไปที่ใจฝัน เธอมีฉัน ร่วมกันเดินไป น้อมนำดวงใจ พร้อมจะเผชิญ บนทางที่พ่อหวัง สร้างเป็นแรงใจ ใช้เป็นเรี่ยวแรง หวังจะนำทางในสิ่งที่พ่อได้ทำ เพียงพอแล้วเริ่มจากน้อย เรียงร้อยเป็นหมู่
เดี๋ยวเพิ่งใครเป็นคนฆ่าเนี่ย <laughs> ทำไมต้องเจตลอดเลยอ่ะเออ
ดูหน้าหนูหน่อยจะฆ่า
ไม่ใช่หาปลาก็เจฆ่าก็เจ เออเจตลอดเลย
ลูกปลาแม่เก่งก็
ลูกบ่าวแม่เก่งมากเลยอ่ะโอ้ ลูกบ่าวแม่เก่งขนาด ไม่เป็นไรหรอก
พื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากลำบากหนักหนาสงสารมารดาเด็กตาดำดำขอขอบคุณพ่อแม่ทุกคนที่สอนพวกหนูทำกับข้าวขอบคุณค่ะ
มีอะไรบ้างเด็กๆวันนี้
น้ำพริกอ่องค่ะ
อะไรอีก
แกงไก่ใส่หยวกกล้วย
แล้วก็ยังมีปลาเผาของเราอีกนะครับในเตาเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ กินกันเลยแล้วกันโอเคครับลงมือเลยลุย แม่จัดเลยแม่ เต็มที่ครับเต็มที่
นี่คือดินพื้นเดิมที่เราร่วมอยู่ อยู่ในความรัก อยู่ในศรัทธานี่คือทางสร้างธรรมซึ่งในคุณค่า สู่การ พึ่งพา ลูกของพ่อต้องพอเพียง
อ่ะเอากราบพระก่อนเนาะกราบพระสามครั้งนะ อย่างก็
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภ
หังสัมมา ภะคะวา
ควา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
นักก็นอนกันนะลูกนะวันพุธก็ ช่วยแม่ทำงานเนาะ ทำการบ้านเนาะ ของเป็นเด็กดีนะลูกนะ จึงสองของเป็นเด็กดีของพ่อของแม่เนาะ
สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมก็คงได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียงของหมู่บ้านห้วยดอกเข็มกันพอสมควรแล้วนะครับ
ความไม่คุ้นเคย
ในตอนหน้านะครับยังอยู่กับผมและน้องๆ
จะเปิดจะเผยให้เราได้รู้และเข้าใจ
กันที่บ้านห้วยดอกเข็มกันเหมือนเดิมนะครับ พบกันใหม่ในวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคมนี้
ได้รับและได้ให้ไป
ในเวลาเดิม สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ
โปรดจำเอาไว้นั่นคือความสุขที่พอเพียง
สวัสดีครับ
ไม่อยากให้คิดว่าเราแตกต่างกันเท่าไรแค่ลองได้พูดแค่ลองมาคุยด้วยหัวใจจะเกิดเป็นรักและสามัคคีอย่างที่พ่อท่านตั้งใจ ให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อย่างพอเพียง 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 ให้ใช้ชีวิตที่พ่อบอกอย่างพอเพียง